กระเด็นไปตรงนั้นน่ะ
แล้วมันลงจากตรงนี้มากระแทก
ครับลงนี่แล้วเฉียวนู่นน่ะไปเก็บได้ที่ตู้กับข้าวอ่ะไอ้หัวแดงๆมันน่ะไอ้ท่อนหัวมันน่ะ พวกบางเขาบอกเฮ้ยเอาไปขว้างทิ้งเดี๋ยวหลานอม ยิ่งอยู่เลยเนี่ย ตรงนี้ปุ๊บกระเด็นไปนี่
หลังจากตู้เย็นแล้วก็ดอนไป
ครับลูกมันอยู่ตรงนี้ถ้าอีกนิดเดียวอีกศอกเดียวถึงหัวลูกผมหัวนอนลูกผมพอดีเลย
ขอต่อกันเลยนะติดกัน
ครับ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยนอนอยู่ตรงเนี้ย
ครับ นิดเดียว
ครับ อ้าวเฮ้ยปากกาเป็นยังไงเนี่ย
ไหนลุงลองเข้าเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ผมฟังหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
วันที่ขึ้นปีใหม่อะฉลองปีใหม่ฮะเพราะว่าช่วงนับเวลา1 2 3ถอยหลังอะ มันได้ยินเสียงทั้งพลุทั้งลูกปืนเลยอะบานเลยแต่มาตกใส่หลังคาผมครับ
แล้วตอนนั้นลุงอยู่ตรงไหนครับผม
ผมนอนอยู่บนบ้านชั้น2ครับ
และได้ยินเสียงเหมือนอะไรตกมาใส่บ้าน
ได้ยินครับ
และได้ลงมาดูไหมครับ
ตอนนั้นผมก็ไม่กล้าลงมาเพราะมันรัวไปหมดเลย
อ๋อ
ผมก็เลยนอนเฉยๆครับ
แล้วใครมาเห็นลูกปืนครับผม
ผมมาเห็นตอนรุ่งอีกวันตอนเช้าไปกินน้ำที่ตู้เย็นนะฮะ ก็แหงนไม่มองหลังคาโอ้โหนี่ลูกปืนนี่
อ๋อ มาเห็นช่วงเช้า
ครับ
แล้วตรงที่ลูกปืนตกน่ะมันใกล้ใครมั่งไหมครับ
ใกล้ลูกชายผมครับลูกชายผมนอนอยู่ชั้น2ครับ
ชั้นสอง
อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
ข้างล่างแล้วลูกปืนตกใกล้ๆหัวลูกชาย
ครับ ครับ
และตรงนั้นมันมีผนังกั้นอยู่แต่ว่าตกใน
ครับ อยู่
ห้องครัว
ในบ้านเลยในห้องครัวเลยครับ
ห้องครัวอ๋อห่างจากหัวลูกชายแค่
ก็
นิดหน่อย
ครับแค่อิฐบล็อกก่อกั้นนะฮะ
อืม
ถ้าตกทางนี้ก็คงจะโป๊ะหัวพอดี
แล้ว แต่ตอนนั้นลูกชายก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่า
ไม่รู้ครับเพราะมันนอนหลับอยู่
อ๋อแล้วลูกปืนที่เจอมันเป็นลูกปืนขนาดอะไรครับ
ขนาด9ครับ
ขนาด9 อ๋อแล้วลุงได้ทำยังไงต่อครับ
ครับ ผมก็เก็บเอามาวางไว้แล้วพวกบ้านก็กลัวหลานจะไปอมเล่นเขาก็รีบเอาไปขว้างทิ้งเลยครับ
อ๋อแล้วได้แจ้งความหรืออะไรไหมครับผม
เปล่าครับผมไม่ได้แจ้งความครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับ